สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแจ้งข่าวดีนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เพิ่มงบเหมาจ่ายผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทค่ะ บอร์ดคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอนุมัติเพิ่มงบประมาณค่าบริการจากเดิมเหมาจ่ายการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทต่อคนต่อปี จากเดิมนะคะอยู่ที่จำนวน หกพัน บาท เพิ่มขึ้นอีก สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทค่ะ พร้อมขยายการดูแลเพิ่มเติม สอง กลุ่มเป้าหมายคือผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมตั้งแต่ระยะปานกลาง และผู้ป่วยระยะสุดท้าย โดยคาดการณ์ว่าจะทำให้มีผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงที่ได้รับการดูแลในระบบเพิ่มรวมเป็นจำนวนประมาณ หกแสน คน เดิมจำนวนผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงได้รับการดูแลต่อปีอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น คนค่ะ อีกทั้งยังเป็นการหนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้รุกดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่ เพิ่มศักยภาพหน่วยบริการให้สามารถจัดบริการดูแลได้อย่างครอบคลุมค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้เปิดเผยว่าตามนโยบายรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มุ่งให้การดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นการรองรับสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทย โดยจัดสรรงบประมาณและมอบให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นหน่วยงานดำเนินการให้ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเข้าถึงบริการด้านสุขภาพที่จำเป็นภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตรทอง สามสิบ บาท โดยได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผ่านกลไกระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในพื้นที่